พี่สะกคนตอนนี้นันนาวแล้วว่าน้องทางนั้นนันน,นนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่ายังน้องมีผู้เบ่ายังที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สะกคนตอนนี้นันนาวแล้วว่าน้องทางนั้นนันนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่ายังน้องมีผู้เบ่ายังที่แค่อยาก หนากายไม่เท่าไรแต่เงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกคำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม้ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดมอนอยากกอดเธอเคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหนยังคิดถึง